สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังได้ลองเล่น Furina มาตลอด สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกมราคาถูกแซมมีร้านมาแนะนำครับ นี่เลย Mello topup เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน เพียงใช้ ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยนะครับ โอเคครับ กลับมาที่เทพน้ำนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรี C0 ผมมองว่าเทพน้ำมีตำแหน่งเป็น Sub ดี พี เอส Off Field ที่มี damage ระดับกลางๆ ค่อนไปทางสูง และมี เอ โอ อี เล็กๆ นะครับ และเทพน้ำมีจุดเด่นมากๆ ในเรื่องของ Uptime Skill ครับ เพราะ skill summon เรียกได้ว่าอยู่นานมากๆ ถึง สามสิบ วิเลย สามารถแปะน้ำและทำ damage ได้ตลอดเวลาแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของ buff นะครับมันจะมีเงื่อนไขสักนิดนึงที่ถ้าเราอยากให้เทพน้ำสามารถ buff ได้เยอะๆ จะจำเป็นต้องมีตัวละคร heal ทั้งทีม ซึ่งผมได้ลอง test ใช้ตัวละครอื่นๆนะครับที่ heal เฉพาะตัวละครในสนาม อย่างเบนเน็ต ชิโนบุ พบว่า heal ไม่ทันครับ เก็บ stack ได้น้อย แถม damage ของ summon เทพน้ำเนี่ยก็เบาลงด้วยครับ เพราะรักษาเลือดให้ทุกคนในทีมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นั่นเองครับ ส่วนตัวละคร heal ทั้งทีมก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่นหมอไป จีน ชาลอต มิกะ หรือจะเป็นเหยาเหยาก็พอโอเคอยู่ครับ ซึ่งหากเรามีตัวละครพวกนี้อยู่ในทีมแล้ว เทพน้ำก็จะสามารถ buff ได้ดีมากๆเลยครับ damage ของทีมเนี่ยก็จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเรามีหมอไปเนี่ยมันตอบโจทย์มากก็จริง แต่ใช่ว่าทุกทีมจะต้องการหมอไปนะครับ เพราะว่าอย่างผมเวลาเล่นทีมฟิสเนี่ยหรือจะเป็นทีมลมก็ดีอย่างละมุดคือทีมพวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องการธาตุไม้ครับ ตัวละครอย่างจีนและชาลอตก็จะตอบโจทย์ในกรณีนี้ครับ แต่หมอไปเนี่ยจะตอบโจทย์ในกรณีที่เราเล่นปฏิกิริยาธาตุไม้มากกว่า อย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยมีหมอ C สอง ก็จริงนะครับ แต่ก็ยังต้องมานั่งปั้นชาลอตเหมือนกัน เพื่อที่จะให้เทพน้ำเนี่ยสามารถเล่นได้หลาย ๆ ทีมครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของเทพน้ำเลยนั่นก็คือการทำให้ตัว Main ดี พี เอส ที่ยืนในสนามเนี่ยสามารถใส่ Artifact Set ใหม่ที่บวก Crit Rate สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เรียกได้ว่าโกงมาก ๆ นะครับสำหรับ Artifact นี้ เพราะมีการให้มูลค่าของ Crit Rate ที่สูงมาก ๆ ทำให้เรา balance stat ได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่อง Crit Rate มากนัก แล้วก็ไปลงที่ Crit Damage แทน ทำให้ภาพรวมของตัวนั้นมี damage ที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ดีขึ้นมาก แต่ถ้าเทียบกับการที่เราสามารถ reuse artifact ได้ ไม่ต้องมานั่งฟาร์ม artifact ให้แต่ละตัว นี่ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับ อย่างของผมเองมีตัวละครใน ไอ ดี ที่ไม่ได้ปั้นหลายตัวเหมือนกัน แต่พอมีเทพน้ำมา ผมก็นำ artifact เซตนี้มาใส่แล้วก็เล่นคู่กับเทพน้ำทำให้รู้สึกอยากปั้นตัวนั้นๆมากขึ้นครับไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์ม artifact ให้ต่างหากนั่นเองครับโดยรวมที่ C ศูนย์ นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยมีตัว heal มากนะผมว่าก็อาจจะลำบากสักนิดนึงครับเพราะว่าเทพน้ำจะมีการลดเลือดไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าหากเรามีตัวละครที่ heal อย่างหมอไปอยู่แล้วเนี่ยก็จะดีมากๆครับเพราะว่าเพียงกด skill ธาตุเนี่ยก็สามารถ heal ฟื้นเลือดได้ทั้งทีมแล้วแต่ถ้าเป็นตัวละครที่ heal ทั้งทีมส่วนอื่นเนี่ยจะต้องอาศัยการกด skill ulti เป็นการ heal นะครับอย่างเช่นจีนบาบาร่าหรือชาร์ลอตนะครับผมว่าอาจจะลำบากสำหรับช่วงต้นเกมอยู่ดีนะครับเพราะว่าต้องอาศัยค่าฟื้นฟูค่อนข้างเยอะกว่าจะกด ulti เพื่อ heal ขึ้นมาได้แต่สำหรับผู้เล่นที่มีตัวละครเยอะแล้วมีตัวละครแปะน้ำใน ไอ ดี มากพอแล้วผมมองว่าเทพน้ำอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะครับแต่เรื่องที่ทำให้ตัว ดี พี เอส สามารถใส่ Artifact Set ใหม่ได้เนี่ยผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งคุณภาพชีวิตที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ก็ดีเหมือนกันถ้ามีติดใน ไอ ดี นะครับสรุปแล้วนะครับข้อดีของเทพน้ำนะครับมีดังนี้ครับหนึ่งนะครับมี damage ที่ค่อนข้างโอเคไปถึงสูงครับสองนะครับมี buff ที่ดีมากๆ buff ได้ทุกอย่างในเกมยกเว้นปฏิกิริยาธาตุที่ต้องอาศัยค่าชำนาญธาตุนะครับสามนะครับมีการแปะน้ำได้ตลอดเวลาสี่นะครับมีคุณภาพชีวิตเรื่องการใส่ Artifact Set ใหม่ให้กับตัวละคร ดี พี เอส ที่ยืนในสนามนะครับห้านะครับสามารถเดินบนน้ำได้ตลอดเวลาเพียงแค่กด skill ธาตุเท่านั้นนะครับซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเทพน้ำมีข้อเสียเพียงข้อเดียวนะครับซึ่งคือเป็นตัวละครที่ต้องการตัวละคร heal ทั้งทีมนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นข้อเสียที่เราสามารถรับมือได้และถ้าทำได้เนี่ยเทพน้ำก็จะเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่มีคำถามนะครับว่าเปิดอาวุธหรือเปิดกลุ่มดาวดีผมจะขอแนะนำมากๆสำหรับคนที่มีงบหน่อยนะครับผมอยากจะแนะนำให้เปิด C สอง มากกว่าเปิดอาวุธนะครับเพราะว่า C สอง เนี่ยมีการเก็บ stack ที่ไวมากๆหลังกด ulti เนี่ยแค่ สี่ถึงห้า วิ stack ก็เต็มแล้วนะครับทำให้ทุกคนในทีมได้ buff อย่างรวดเร็วเพราะเทพน้ำนะครับสามารถ buff ได้ สิบแปด วิซึ่งโดยปกติแล้ว C ศูนย์ เนี่ยกว่าเราจะทำ stack ให้เต็มได้เนี่ยต้องใช้เวลา สิบ กว่าวิเลยนะครับดังนั้นเนี่ยจะเหลือเวลาที่ใช้ buff เต็มๆได้ไม่กี่วิเองในขณะที่ C สอง เนี่ยเพียงแค่ สี่ถึงห้า วิแล้วก็จะได้ buff โบนัส damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันทั้งทีมอันนี้คือโกงมากๆเลยนะครับ อีกทั้ง stack ส่วนที่เกินมายังมาเพิ่ม Max เอช พี ของเทพน้ำทำให้ damage ของ summon แรงขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่ง damage summon แรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ภาพรวมเนี่ย C สอง ถือว่าเป็นการเพิ่ม damage ได้เยอะมากๆ อันนี้ผมให้อยู่ใน tier เอส เอส เลยสำหรับ C สอง นะครับ เรียกได้ว่าการเปิดกลุ่มดาว C สอง เนี่ยเป็นการเปลี่ยนของตัวละครแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดทีมนะครับ ทีมที่ผมรู้สึกว่าเทพน้ำสามารถช่วยได้ดีมากๆ และเล่นสนุกก็คือทีมไซโน่ครับ ทีมนี้นะครับจะมีเทพน้ำหมอไปแล้วก็ไซโน่ครับ ส่วนอีกตัวเนี่ยจะเป็นซิงชิลหรือนาฮิดะหรืออะไรก็ได้ครับ ทีมนี้เล่นสนุกมากครับ ที่เล่นได้ดีมากๆ เป็นเพราะว่าไซโน่นะครับมี ulti ที่ค่อนข้างนาน ดังนั้นเนี่ยไซโน่จะต้องการคนในทีมที่มีระยะเวลาพอๆกันนะครับ ซึ่งเทพน้ำเนี่ยมีการเล่น summon ที่อยู่ได้นานมากๆ เมื่อไซโน่เข้าสู่โหมด ulti ก็จะยังคงมี damage จากเทพน้ำมีการแปะไม้ของหมอไปอยู่ทำให้ damage ส่วนตัวของไซโน่บวก damage เทพน้ำบวก damage Hyperbloom ซึ่งถือว่า damage โดยรวมเนี่ยทำได้ดีมากๆสำหรับทีมนี้นะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่ผมชอบมากๆเหมือนกันก็คือทีมละมุดฟีสครับ ซึ่งก็จะมีเทพน้ำ ชาลอต ฟารุซาน แล้วก็ละมุดครับ ทีมนี้เล่นสนุกมากเหมือนกัน เพราะละมุดมี damage เสริมเป็นเทพน้ำนะครับ ที่สามารถ buff ตัวละมุดได้อีกด้วย อีกทั้งตัวละครอย่างชาลอตเนี่ยเป็นตัวละครที่แปะน้ำแข็งได้ดีมากๆ ทำให้แช่แข็งมอนได้ดีมากๆเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทพน้ำนะครับสามารถเล่นได้หลายทีมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมพี่นิว พี่แต้ม ทีมภูเต๋าหรือทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับเพียงเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องเลือกใช้ตัวละคร heal ทั้งทีมให้เหมาะสมก็แค่นั้นเอง และมีการเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยสับเปลี่ยนก็สามารถบิวเป็นอีกทีมหนึ่งได้แล้วนะครับ ก็ภาพรวมของเทพน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับ เพียงแต่มีเงื่อนไขสักนิดนึงให้จัดทีมเล่นแบบสนุกๆให้คิดนิดนึงครับ จริงๆผมชอบนะครับแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันให้เราได้คิดดีสำหรับวันนี้นะครับใครมีความเห็นคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ